สงครามอิหร่านนาทีวัดใจ ดิวล่มหรือรบจริง ผลกระทบต่อทองและน้ำมัน วินาทีนี้ทั่วโลกกำลังกลั้นหายใจครับ เมื่อกองเรือรบสหรัฐอย่างน้อยสิบลำประชิดน่านน้ำตะวันออกกลาง พร้อมคำขาดจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่า เวลาของอิหร่านเหลือน้อยลงทุกที ขณะที่ผู้นำสูงสุดอิหร่านสวนกลับทันควัน ถ้าโจมตีเราจะจุดชนวนสงครามระดับภูมิภาคทันที พรุ่งนี้ตลาดจะไปทางไหน ทองคำจะพุ่งหรือร่วง มาสรุปให้จบใน ห้า นาทีครับ สถานการณ์ตอนนี้แบ่งเป็นสองหน้าครับ สายรบสหรัฐเสริมกำลังทหารเต็มอัตราศึก หลังอิหร่านขู่ปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงน้ำมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโลก ถ้าเกิดการปะทะจริง นักวิเคราะห์คาดว่าราคาน้ำมันอาจพุ่งแตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ในชั่วข้ามคืน สายเจรจา ข่าววงในรายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเตรียมพบทูตพิเศษสหรัฐที่ตุรกีในวันศุกร์นี้ครับ โดยอิหร่านยอมถอยก้าวสำคัญ คือไม่นำเรื่องขีปนาวุธมาเป็นเงื่อนไข แต่ขอแค่ยกเลิกคว่ำบาตร สายเทรดต้องเตรียมรับมือยังไง มาฟังพร้อมกันครับ ทองคำหรือโก สัปดาห์ที่แล้วพุ่งทำ new high ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ จากความกลัวสงคราม ปัจจุบันราคาร่วงลงแรงมาแถว สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ เพราะตลาดเริ่มหวังเรื่องการเจรจา กลยุทธ์ หากมีข่าวเจรจาล่ม ทองจะเด้งกลับเร็วมาก แต่ถ้าดีลสำเร็จ ทองอาจร่วงต่อเพื่อไปหาฐานใหม่ น้ำมัน ออย ความเสี่ยง ราคาผันผวนหนักที่สุด ถ้าเกิดการยิงกันจริง น้ำมันคือสินทรัพย์แรกที่จะพุ่งกระฉูด แต่ถ้าเจรจาคืบหน้า น้ำมันจะดิ่งลงต่อทันที ล่าสุดดิ่งไปแล้วกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับนักเทรดนี่คือช่วง buy on rumor sell on fact ของจริงครับ อย่า overtrade ตลาดพร้อมเหวี่ยง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ในไม่กี่นาทีตามพาดหัวข่าวใน X Twitter จับตาวันศุกร์นี้ การพบกันที่อิสตันบูลคือจุดเปลี่ยน ถ้าออกมาดีตลาดหุ้นจะพุ่งแรง แต่ถ้าบรรยากาศตึงเครียดเตรียมรับแรงกระแทกได้เลยครับ สรุปคือเรากำลังอยู่บนปากเหวของความขัดแย้ง แต่มีบันไดลิงที่ชื่อว่าการทูตพาดอยู่ ใครที่ถือทองหรือน้ำมันอยู่ต้องมี stop loss ที่ชัดเจนนะครับ พรุ่งนี้ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องการเจรจาที่ตุรกี ผมจะรีบมาอัปเดตทันที ใครไม่อยากพลาดจังหวะทำกำไร กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้เลยครับ